นะครับ กะพวกใช้เวลาบ่โดนนะครับใช้เวลาบ่โดนหรอกพี่น้องเขาก็ไปเรื่อยๆสำหรับกรรมการก็ถือว่าผู้เคยเห็นเคยทำเคยจบเขาจับน้ำก็ไปนะครับบ่ได้ระบุชื่อเด้อ เออขอเป็น ผู้ประกาศให้พี่น้องจักวางก่อน เออจบเขาจบอย่างใส่ลำเลียงมาเนื่องจากว่า พี่น้องเขาทำบุญมาทำบุญเมิดนะครับมีหามาหก มีเก้ามาสิบคนละผู้ใดก็อยากเทบุญเนาะ <laughs> เออ เอาเชิญนะครับเชิญเชิญแต่สำหรับเป็นสิ่งของเป็นน้ำเป็น ไอ สิ่งของต่างๆนะเอาเอาไว้ ถ้าเก้าถวายท่าน ท่านพอถ้ายกคนที่ผ้าเก้าถวายท่านแล้วพี่น้องเขาจะเอามาเคี่ยนเพิ่น ก็ได้นะครับเพื่อว่ามันจะได้เอาเห็นเราบอกว่า เห็นเราบอก แม่นบ่ล่ะ โอ้โอ้ ชัดเจน เออเออชัดเจนชัดเจน แน่นอนแน่นอน โอ้ย แต่สักแต่ว่า ครับต้องทำใจทำใจ เอาบัดนี้ ผู้หลักผู้ใหญ่แม่งาน เอ่อท่าน พอสุพจน์เตสี เล่าเล่าที่ได้ ที่เว้าที่จากับพี่กับน้องกับลูกกับหลาน ไปเมิดเปิดเรือคนละเออ เอาเอาหมดเปิดเรือเลยเพราะว่าทั้งการเงินการทำทุกสิ่งอย่างในหมู่บ้าน นะครับก็ถือว่าเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ในชุมชนบ้านเมืองอาศัยเพิ่นเพิ่นก็อาศัยบ้านเมืองคือกันกับเฮานี่ล่ะอันนี้
กับผู้ใด ยังบ้านขาดใจ ไปแล้วว่า อยากทำบุญเทยามักต่อยแล้วนี่ผู้ใดที่ภาวนาไปแล้วเชิญเด้อทางคณะกรรมการเป็นมีเข้ามีหน่อยมีหลายมีสำได้ก็ดียกวัดทุกอย่างนั่นล่ะเออมีร้อยหนึ่งสองร้อยสามร้อยห้าร้อยพันอันนั้นก็แล้วแต่อัตตาของเรา ร่วมกันให้กันสร้าง แต่ว่า ถนนเราก็แล้วแล้ว เงินกระจายไปเรียบร้อย ได้เงินพอบอ เงิน นั่นล่ะ ใจเย็น ก็ถือว่าเป็นโอกาสอันดีที่เราคือปฏิสร้างแล้วมัน ได้ตอนนี้ก็สร้างมันอยู่กับ อยู่กับเจตนาของเรา ขันใจเฮาใสแล้วนะ สิบบาทเก้าบาทร้อยบาทยังก็ได้คือเก่าก็ถือว่าได้คือเก่ามันบ่ได้หมายถึงว่าเออต้องท่านหลายๆจังสิได้คือเพิ่นบ่แม่น อยู่กับเจตนา อยู่กับใจเฮาขันใจเฮาพร้อมใจเกิดว่า มันสิท่านห้าร้อยพันหนึ่งก็ตั้งใจเฮา เกิดว่าจิตเจตนาท่านแล้วอันนั้นเป็นบุญเป็นกุศลอีหลีเป็นบุญเป็นกุศลสนองตอบมาหาเฮาอีหลีเพิ่นว่าการท่านมันมีความเชื่อในเรื่องการกินการท่าน มันมีความเชื่อว่าอาท่านแล้วจะได้บุญ สิได้อยู่ดีมีแห้งสิได้ร่ำรวย การเข้าก็ยังก็ยังเห็นอยู่ว่า อาผู้ที่เพิ่น อาถือหวยรวยเบอร์ต่างๆโอ้ยเพิ่นจะมันคือถือเรียกกันเนาะอาผู้นึงตอบปั๊บก็ได้ว่าโอ้ยเพิ่นมีบุญเด่นเนาะ บุญสั่งตะเกาเพิ่นได้น้อยเนาะ อาเพิ่นจังถูกหวยรวยเบอร์เพิ่นจะเรียนหยังก็สร้างค้าขายเฮ็ดหยังก็มีแต่ความเจริญรุ่งเรือง อันนี้เรามีความเชื่อในเรื่องบุญเรื่องบาป อ่าเรื่องบาปบ่ต้องไปบอกหา การอยากได้การอยากพ่อก็คือพ่อเดี๋ยวนี้เรื่องการเรื่องบาปเราเสียบาป มันยากแต่เฮ็ดบุญนี่ล่ะฉะนั้นเรามาหลอมรวมใจ สู่ที่มันที่เป็นความงามความดี อยู่อันที่เป็นบุญเป็นกุศล อันพ้นที่ได้ ไปหาพ้นที่มีความสุขความเจริญ กันเฮาเห็นแล้วจิตใจเราก็ เย็น เฮ็ดหยังก็คิดออกแม้แต่ความคิดความอ่านกันเฮาในนั้นไปแล้วเฮาระลึกถึงบ่เดียวเห็นเราทำ โอ้ยผู้ข้า ก็ได้กินได้ทานผู้ข้าได้ทำบุญน้ำเพิ่นน้อมองถนนนี่เฮาไปเห็นใจเฮาก็สิอ่อนลงใจเฮาก็สิดีขึ้น เฮ็ดหยังมันปลอดโปร่ง คิดก็คิดได้บ่มีหม่องท่าเออทั้งคนกันบ่เคยเฮ็ดหยังลำเพิ่นหลายก็คิดก็บ่ออกมืดตื้อ มืดตึ๊บจักเฮ็ดจั่งใดอันนี้เพิ่นว่าถึงได้มีสติปัญญา ถึงมีความร่มเย็นในตัวเองโชคลาภต่างๆเข้ามา มันเป็นอย่างจังวางซั่นเพราะว่า กันบอกก็สิบอกไปไกลจักหน่อยเนาะเพราะว่า เฮาเฮ็ดหยังก็สร้างมันมีผู้เห็นเฮา มันมีผู้เห็นไผล่ะเห็นกันเฮาบ่ให้คนเห็นเทวดาฟ้าดินเพิ่นเห็น ภูมิต่างๆไปเห็นเฮา โอ้ยคุณแม่นี่เพิ่นได้กินได้ทานนโมเพิ่น ให้เพิ่นอยู่ดีมีแห้งเด้อความเจริญรุ่งเรืองไปหาสู่ครอบครัวเพิ่นเด้อตัวตนเพิ่นก็จะเจ็บจะไข้เด้อ เทวดาฟ้าดินเพิ่นเห็นภูมิต่างๆเพิ่นก็เห็น คันบ่เป็นจังซั่นความลับเฮามีแล้ว อะ อันนี้แหละที่ว่า ความลับบ่มีในโลกมันก็มีจากนี่แหละจากหมอผู้ข่าวานี่แหละมันมีเทวดาฟ้าดินมันมีภูมิต่างๆมีพระแม่นางธรณีเพิ่นเหลียวเห็นอยู่เออตัวอย่างผู้ใดเห็นดีเห็นชั่ว ไปลักไก่เพิ่นน่ะบ่ได้บอกไปจักเดีย แต่ว่าย่ามเพิ่นสิขายน่ะเพิ่นขายบัดนี้เฮาบ่ต้องไปเว้าเรื่องอื่นบัดนี้เว้าเรื่องเฮาสิมาสร้างบุญบัดนี้ เฮ็ดจังไดเฮาจังสิเป็นบุญเป็นกุศล ให้หนุนทรง ซึ่งครอบครัวของเฮาซึ่งตัวตนของเฮา มันสิได้ เจริญรุ่งเรืองยิ่งแล้วมันปีใหม่ ผู้ใดมีคิดจะมีหน่อยกับท่านหน่อยมีหลายกับท่านหลายเออบ่เป็นหยังแต่เฮามันอยู่กับจิตใจ เออมันอยู่กับจิตใจเฮากับจิตใจเฮาคิดว่าเจตนาแล้ว ขั้นท่านแล้ว เฮ็ดจังไหนบัดมันจังสิได้เป็นบุญ เฮาระลึกถึงเด้อระลึกถึงการที่เฮากินเฮาทาน โอ้ยพวกข้าท่านไปเด้อห้าร้อยพวกกาป้าไปเด้อสองร้อยสามร้อยพวกกาท่านไปเด้อพันหนึ่งระลึกคุณงามความดีของเฮา บ่มันบ่ว่าให้เสียดายเงินเด้บ่ว่าโอ้ยเฮา เฮาเจตนาดี จิตใจเฮาอ่อนน้อมถ่อมตน ดี